โปรเจคเตอร์ประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับใช้งานในออฟฟิศและความบันเทิง Project Pro ขอแนะนำ Laser Projector Epson EB-L หกสามศูนย์ ยู กำลังขยายของเลนส์ หนึ่งจุดหก เท่า ให้ภาพสีสันสดใสและคมชัด ด้วยแหล่งกำเนิดแสงแบบ Laser ที่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สองหมื่น ชั่วโมง ทำให้ประหยัดกว่าการใช้หลอดฉายแบบเดิมถึง สี่ เท่า ความละเอียดภาพ WUXGA ปรับตำแหน่งเลนส์ optical ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ตัวเครื่องติดตั้งได้หลากหลาย ปรับและหน้าภาพให้ตรง ทั้งแนวตั้งและแนวนอนได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยี Edge Blending ช่วยสร้างภาพแบบพาโนรามาได้ไร้รอยต่อ สามารถฉายภาพได้ใหญ่ขึ้นโดยไม่มีข้อจำกัด มีช่องรับสัญญาณภาพและเสียงระดับ Ultra เอช ดี ผ่านสายแลนสำหรับการรับส่งข้อมูลระยะไกล ด้วยการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ช่วยให้การฉายภาพจากอุปกรณ์เคลื่อนที่ หรือคอมพิวเตอร์เป็นไปได้อย่างง่ายดาย นึกถึงโปรเจคเตอร์ นึกถึง Project Pro